สวัสดีครับ ผมนายกรปุญญาพัฒน์ ชุติการ เลขที่ สี่ สาขาเครื่องมืออุตสาหกรรมครับ วันนี้จะมาทดลองในเรื่องของ Single Phase Full Wave Full Control Rectifier นะครับ with R load และ R L load นะครับ โดยใช้เป็นโปรแกรม Multisim ครับ ตอนนี้ครับก็เข้ามาสู่โปรแกรมนะครับ เหมือนเดิมครับ สิ่งที่ต้องใช้หลักๆนะครับ ก็จะเป็น แรงจ่ายนี่ครับ แรงจ่ายไฟสลับนะครับ เอ ซี voltage นะครับ นี่ครับ เอ ซี power นะครับ สำหรับ Full Control นะครับ จะใช้ เอส ซี อาร์ นะครับ ทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ เข้ามาที่ power นะครับ นี่ครับ เอส ซี อาร์ พลิกกันนะครับ จากนั้น copy ครับ ให้ครบ สี่ ตัว จากนั้นก็ ตัวของความต้านทานนะครับ Basic นะครับ แล้วก็ Resistor นะครับ หนึ่ง เค แล้วก็ตัวของ Current Sensor นะครับ ต่อวงจรส่วนของตัว นี่นะครับ วงจรหลักก่อน ติดกาวด้วยนะครับ จากนั้นนะครับส่วนในตัวควบคุมตัวขาเกต เอส ซี อาร์ นะครับ ดี ซี Interactive นะครับ กาวนะครับ ตั้งค่านะครับ ไปที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ ตัวแรงจ่ายนะครับ ใช้เป็นสองร้อยยี่สิบ แล้วก็ห้าสิบเฮิร์ตซ์นะครับ ต่อมาเข้าที่เมนู power นะครับ และ power control นะครับ ใช้เหมือนเดิมครับ phase angle นะครับ control นะครับ two pulse นะครับ บวกครับ ต่อเข้ากับบวก ลบก็ต่อเข้ากับลบนะครับ ตัว พี เอช บวก พี เอช ลบ ตัวนี้ครับเข้า interactive นะครับ โหมด ดี ซี interactive นะครับ ทีหนึ่งนะครับ จะใช้ร่วมกับขาเกตของ เอส หนึ่ง และ เอส สี่ นะครับ จะเป็นในช่วงของขาบวกนะครับ สัญญาณบวก เอส หนึ่ง แล้วก็ เอส สี่ นะครับ แล้วก็ขาลบนะครับ T เป็น เอส สอง กับ เอส สาม นะครับ แล้วเราจะใช้เป็นตัวนี้นะครับ ใช้ออสซิลโลสโคปแบบธรรมดานะครับ รอบนี้ A ก็จะวัดกับนี่ครับ แรงจ่าย Channel B ก็จะต่อกับ output นะครับ ก็ทดลองดูนะครับ ตั้งไว้ที่สองร้อยนะครับ ปรับ position นะครับ อ่ะตอนนี้ครับก็จะสังเกตนะครับ เป็นแบบ full wave นะครับ อ่าเดี๋ยวจะลองปรับไปที่ศูนย์กันนะครับ ให้เห็น อ่า ขออนุญาตแก้ไขก่อนนะครับ ทำการแก้ไขใหม่นะครับ ลองรันดูอีกทีนะครับ อาจจะแปลกหน่อยครับ แต่ว่าพอทำการทดลองนะครับ เมื่อเรายังไม่ได้ปรับตัว Indicator Interactive นะครับ จะกลายเป็นว่ากลายเป็นเหมือนวงจร half wave นะครับ แต่พอเราเริ่มปรับสัก เนี่ยสัก เก้าสิบองศาเห็นไหมครับ สังเกตเลยครับว่าจะเป็น full wave นะครับ แต่จะไม่เต็มคลื่นนะครับ เดี๋ยวลองพอดวัดดูนะครับ เนี่ยจะทำ ไม่ครบสามร้อยหกสิบนะครับ ถ้าปรับเต็มจะเป็นไงครับ อ๋อโอเคครับผมทราบแล้ว ต้องปรับตัวนี้ด้วยครับให้เป็นห้าสิบ ร้อยแปดสิบเหมือนเดิม โอเคครับตอนนี้ได้เป็น full wave ครับพอดีลืมปรับตั้งค่าตัว พันนะครับ ต้องปรับให้เฮิร์ตเท่ากันนี้ด้วยครับ นะครับ กรณีคล้ายๆกับ half wave นะครับ แต่ว่าตอนนี้ถ้าเป็น full wave ก็จะมีสองลูกคลื่นนะครับคลื่นทำงานเต็ม สามร้อยหกสิบองศานะครับ สมมติปรับไปที่ตอนนี้เก้าสิบนะครับ ก็จะเริ่มทำงานที่เก้าสิบ ผมเทียบค่าดูนะครับ นี่ครับ ถ้าเทียบแต่ละลูกนะครับนี่ ครับ ตอนนี้มันจะทำงานแค่ นี่ครับสองลูกก็รวมกัน แค่ร้อยแปดสิบนะครับ จากที่ปกติต้องทำงานสามร้อยหกสิบเพราะเราไปปรับให้มันเริ่มทำงานที่ทุกๆก็นี่ครับจะแบ่งเป็นครึ่งครึ่งบวกที่ตั้งแต่เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบและครึ่งลบ ที่มุมเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเหมือนกัน ถ้าลองปรับเต็มก็จะไม่มีสัญญาณนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็จะไม่มีสัญญาณทำงานนะครับเนื่องจากเราปรับไปเต็มที่หนึ่งร้อยแปดสิบ นี่ครับ เริ่มทำงานอ่ะสักร้อยสี่สี่ ทีนี้วงจรจะเริ่มทำงานไปครับจากตั้งแต่เริ่มมุมหนึ่งร้อยหกสิบสองนะครับถึงหนึ่งร้อยแปดสิบก็จะเหลือแค่นี้ครับสัญญาณ ก็คือสัญญาณนะครับ เนื่องจากเราควบคุมได้นะครับ การทำงานของลูกคลื่นนะครับในฝั่งเอาพุต ต่อมาครับก็จะมาทำ ในส่วนของตัวมิเตอร์นะครับวัดแรงดันดูนะครับ นะครับวัดที่ฝั่งของแรงจ่ายนะครับ วัดกระแสนะครับ แล้วก็วัดเอาพุตนะครับ โวลต์ตรงนะครับ ส่วนกระแสก็ตั้งเป็นแอมป์ อันนี้ตั้งเป็นโวลต์สลับนะครับ จากนั้นลองเทียบค่าดูนะครับ เนี่ยครับ แรงจ่าย อ่ะถ้าลองปรับ ให้เหลือ ศูนย์เนี่ยอ่ะตอนนี้ก็ทำงานนะครับเต็ม ซึ่งถ้าตามหลักการของ full wave แบบ uncontrol ครับ แรงดันที่ได้ก็จะได้เป็นสองเท่านะครับ ซึ่งก็ยังคงเป็นปกติ แต่เราสามารถควบคุมการจ่ายแรงดันได้นะครับ โดยการปรับที่ นี่ครับ interactive นะครับ interactive นะครับ ยิ่งเราตั้งมุมมากเท่าไหร่นะครับ กระแสแรงดันและกระแสก็จะน้อยลงนะครับ ครับ ถ้าเกิดเราไม่ตั้งเลยนะครับ ตั้งเป็นศูนย์ ก็จะทำงานเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ครับ อ่ะ แบบก็ทำงานที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือครึ่งหนึ่งก็จะใช้เป็นแบบ half wave ก็ได้ ครับ จะจ่ายแรงดันเท่ากับ half wave นะครับ ทีนี้ ถ้าเราใส่โหลด L เข้าไปครับ จะเป็นยังไงครับ เคลียร์ที่ก่อนนะครับ เนี่ยครับ เหมือนเดิมนะครับ เข้าไปที่ Basic นะครับ Inductor ก็ฟลิปมานะครับ ตั้งไว้ สองพัน นะครับ โอเค แล้วลองรันนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นโหลดแบบ R และ L นะครับ เนี่ยครับ มี error นะครับ รอ error ไปนะครับ เช็คดูที่สายก่อนนะครับว่ายังต่อถูกต้องไหมเอา เนี่ยจะบีต่อคอมนะครับยังเหมือนเดิมนะครับ หรือจะลองลดค่าดูนะครับ อ๋อต้องเป็น เอ็ม เอช นะครับ ผมตั้งมากเกิน อ่า นี่ครับคล้ายๆกับวงจรของ Half Wave เลยนะครับ แต่ว่า นะครับ จะมีสองลูกคลื่นนะครับ ซึ่งเป็นของแบบ Full Wave อยู่แล้ว ก็คือมันจะทำงาน เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ นี่ นะครับ อ่ะ เทียบแต่ครึ่งนะครับ เราจะทำในช่วงตั้งแต่ เก้าสิบ แบบถึงเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ พอเราตั้งไว้ที่ เก้าสิบ นะครับ ถ้าเราตั้งเต็มนะครับ เห็นไหมครับ จะมีจุดเกินอยู่ครับ เพราะว่ามันทำงานเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ เนี่ยครับ ถ้าเกิดปรับศูนย์นะครับ แต่ถ้าเราไม่ปรับนะครับตัว Interactive นะครับ ก็ยังคงเป็น Full Wave ธรรมดานะครับ ไม่ทำงานเกินนะครับ ยังไม่มีผลกระทบของโหลด L นะครับ ผลของโหลด L นี่ครับ แต่เกิดเมื่อปรับตัว Interactive เมื่อไหร่ครับ จะมีผลของโหลด L เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ สำหรับตัวในส่วนของแรงดันนะครับ นี่ครับแต่ละจุด ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ นี่ไม่ต่างกันนะครับ แต่แค่ว่าตัวรูปคลื่นจะทำงานเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาครับ ทั้งช่วงบวกและช่วงลบนะครับ นี่ก็จะเป็นการทดลองนะครับ ในส่วนของ full wave นะครับ Single Phase full wave full control นะครับ rectifier นะครับ